นะเมตังสเมตาปทันตา อาหวิคิตาจิตตังพนัน ตุ สักเข กาเมจรุเปคิริสิขระตติจันทริขีวิมานี ทีเปรติตคาเมตารุวนา ขหะเนเคหะวันทุมิเขเต ภูมา จะยันตุเทวาชราธระวิสมี ยัคขันทัพปนาคาติตาสันติเกยังมุนิวราวจานังสาทโวเมสุนันตุ ข้าแต่พงเทพนิกรอมรพรหมินอมรินทิราธิราชองค์อาจเรืองฤทธิ์ สิ่งสถิตอยู่ในทิพย วิมานแมน แดนสวรรค์ชั้นสกมาพจร อีกทั้งอามรเทพเจ้า อันมีมเหสวนศักดาเดชอยู่ใน เขตแว่นแคว้นแสนกดจักรวาลน้อยใหญ่ ไตโลกธาตุ เหล่าเทพเทวดาทั้งหลาย เออเออ เหล่าเทพเทวดาทั้งหลายที่อยู่บนสวงสวรรค์ เหล่าเทพเทวดาที่อยู่ตามภาคพื้นดินอยู่ตามภูผาป่าไม้ ตามอยู่ห้วยหนองคลองบึงอยู่ตามทงอยู่ตามทา อยู่ตามไห้ตามนาตามเมือนตามซาน ตามบ้านโนนอยู่ยังสถานที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมแห่งนี้พระภูมิเจ้าที่พระแม่ธรณีเป็นเขา ข้าพเจ้าขอน้อมหัตถนมัสการแด่องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่ง ทรงไว้พระปัญญาคุณ พระวิสุทธิคุณพระมหากรุณาธิคุณซึ่งเป็นศาสดา ของเราเทพเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ท่านผู้เป็นมงคลในโลกวันนี้ เออเออเออ เออเออสุภฤกษ์แม่นวาเดที พวกข้าพเจ้าพร้อมใจกัน นำเครื่องบูชาเนื่องในวันหล่อพระพุทธรูป สิวารีฉะนั้นพุงคาได้บอกกล่าวเล่าแจ้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ผู้ข้าได้กล่าวถึงข้างต้นแล้วนั้นน้อมเสด็จดอกลงมายังสถานที่พิธีการมงคล โอมสักกุยันตาทิวหายันติพุทธโอชักขเรชาตังศาสเนโต เทวินโตวิทะจักคุงหเยหเย ขอนอบน้อมทูลเชิญ เออเออ ขอนอบน้อมทูลเชิญท่านท้าวสกเทวราชเจ้าเสด็จมายังสถานที่พิธีการมงคลด้วยการสวดมนต์สวา ด้วยการสวดมนต์วนสายศีลเพื่อความร่มเย็นเป็นสุข กำจัดปัดเป่ามวลหมู่มหาภัยพานน้อมเสด็จมา ด้วยสายพยานของพ่อพญายมพญายักษ์สีพญายักษาทันเท้าวิรันธนาสูรนนทยักษ์พระพิเทพพระพิราบนากูเวภุมการ แม่อากาศตะไร เสด็จมา เออเออเออ เออเออ ปุริมันจะทิสังราชา วิรุณปัก ปัตตัสสาสติกุมพันธานังอาธิปติมหาราชายาสันติโส ปุณตปิตัสสะภะโว อินทมานา มหัตภาราโชติมันโตวนาวันโต ยะสันติโสโมหะภารา อัตถังสุ ขอนอบน้อมทูลเชิญ เออเออขอนอบน้อมทูลเชิญท่านท้าวทัตรัตมหาราชประทับทางด้านทิศบูรพาเสด็จมารับเครื่องสั่งเวยเพรกามที่พวกข้าพเจ้าทั้งหลายจำนงเนียน้อมมาถวายท่านท้าว วิรุณปักปัตตสาสติอันทาวิรุณหก ท้าว เวสสุวรรณโน โกรุราราชเจ้า ผู้เป็นใจของจาตุรุกบาลทั้งสี่เสด็จมาเปิดโชคเปิดชัยเปิดแสงสว่างเปิดความร่มเย็นเป็นสุขมหา โชคลาภเสด็จมากำจัดปัดเป่ามวลหมู่ภัยพานทุกท่านทุกคนที่ได้มาร่วมงานในวันนี้ เสด็จมารับเครื่องสังเวย เมื่อรับแล้ว เออเออ เออเออเมื่อรับแล้วขอจงได้กำจัดอุปทวันตรายอย่ามาเพียวพาน ด้วยอำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยและอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ข้าพเจ้าได้กล่าวถึงข้างต้นแล้วนั้น เทวาภินิหารจงอภิบาลรักษา อำนวยอวยชัยให้พวกข้าพระเจ้าทั้งหลายและครอบครัว บ้านที่อยู่อาศัยตลอดทั้งยวดยานพาหนะต่างๆมันคงแข็งแรงสุขภาพ ขอให้ทุกท่านทุกคนเจริญด้วยอายุวนะสุขภละพรัง ด้วยอำนาจบุญด้วยทรัพย์สินเงินทองลาภยศสรรเสริญ เจริญด้วยเกียรติยศปรากฏด้วยเกียรติคุณทุกท่านทุกคนก็ข้า เทิน
สาธุ สาธุ สาธุ